นวัตกรรมการศึกษา เรื่อง การจัดการเรียนการสอนหุ่นยนต์ โดยใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ บริหารงานโดย นายสนธยาไทยสนธิ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุชนศึกษา โรงเรียนอนุชนศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลตะคร้ำเอน อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี มีนักเรียนจำนวนประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้าสิบห้า คน หลักสูตรฐานสมรรถนะโรงเรียนอนุชนศึกษา โดยใช้โมเดล เอ ไอ ซี ที หลักสูตรฐานสมรรถนะโรงเรียนอนุชนศึกษา ขั้นตอนการพัฒนารูปแบบหลักสูตรฐานสมรรถนะ หนึ่ง วางแผนการพัฒนาการศึกษา สอง จัดทำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และนำมาใช้จริง สาม นักเรียนคิดนวัตกรรมของผู้เรียนทำให้เกิดสมรรถนะในด้านต่างๆ สี่ นักเรียนสามารถประกอบอาชีพและใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันได้ดีในอนาคต School Concept นวัตกรสร้างสรรค์หุ่นยนต์ อนุชนก้าวไกลสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการจัดการ พี แอล ซี ภายในโรงเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนเข้าใจในหลักสูตรฐานสมรรถนะ จึงได้เป็น School Concept ในธีมนวัตกรสร้างสรรค์หุ่นยนต์สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แบ่งเป็นสามช่วงชั้นดังนี้ หนึ่ง ช่วงชั้นประถมวัย สอง ช่วงชั้นประถมศึกษา สาม ช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรฐานสมรรถนะประถมวัยของโรงเรียนอนุชนศึกษา
ฐานสร้างนวัตกรสู่นวัตกรรม เป็นกิจกรรมฐานที่ส่งเสริมให้เด็กมีการคิดอย่างเป็นระบบตามกระบวนการคิดเชิงคำนวณ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักการนำความรู้ทางวิทยาการคำนวณไปประยุกต์สร้างนวัตกรรมหรือชิ้นงาน นวัตกรรมแต่ละระดับชั้นมีดังนี้ ระดับชั้นปฐมวัยหนึ่ง นวัตกรรมรถจิ๋วพลังยาง ระดับชั้นปฐมวัยสอง นวัตกรรมรถไฟฟ้าพลังลม และระดับชั้นปฐมวัยสาม นวัตกรรมเครื่องดูดฝุ่นจิ๋ว การจัดประสบการณ์ให้เด็กในทุกๆกิจกรรมฐาน จะเน้นให้เด็กเรียนปนเล่น สร้างความสุข ความสนุกในการเรียนรู้ ตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย เพื่อให้เด็กได้รับความรู้และประสบการณ์สำคัญของพื้นฐานวิทยาการคำนวณ ที่จะสามารถต่อยอดความคิดสู่ระดับชั้นต่อไปได้
การจัดการเรียนรู้หลักสูตรฐานสมรรถนะ ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนอนุชนศึกษา ขั้นกระบวนการจัดการเรียนรู้ เป็นการจัดการศึกษา โดยใช้ลักษณะที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นผู้กระทำหรือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง โดยความกระตือรือร้น เช่น ได้คิด วิเคราะห์ ค้นคว้า ทำโครงการ หรือทำนวัตกรรมของนักเรียน โดยใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ ทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง ครูผู้สอนทำหน้าที่เป็นโค้ช เตรียมการสอนบรรยากาศการเรียนรู้ที่น่าสนใจ จัดสื่อเพื่อเสริมแรงจูงใจ ทำให้เด็กนักเรียนมีสิ่งเร้า พร้อมให้คำปรึกษา และร่วมกันสรุปปัญหา แก้ไขปัญหาร่วมกัน หลักสูตรฐานสมรรถนะ ระดับมัธยมศึกษา
จุดเด่นของหลักสูตร ส่งเสริมความเป็นเลิศทางไอที หลักสูตร อี ไอ ที เป็นหลักสูตรการสอนหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ โดยจัดการเรียนการสอนเป็นสองวิชาหลัก คือ วิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น และวิชาหุ่นยนต์ นักเรียนจะได้เรียนสี่คาบต่อสัปดาห์ แน่นทั้งเนื้อหาวิชาการ ทักษะการ coding เขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ มีหุ่นยนต์ใช้เป็นสื่อการสอนให้กับนักเรียน สอนโดยครูที่มีความชำนาญทางด้านการพัฒนาหุ่นยนต์ หลักสูตร อี ไอ ที เป็นสื่อที่สร้างความเข้าใจในหลักการพื้นฐานของการพัฒนาหุ่นยนต์ และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้เรียน มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมให้กับนักเรียนในการแข่งขันด้านหุ่นยนต์ในระดับนานาชาติ มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีตามความสามารถและความสนใจของผู้เรียน สำหรับหลักสูตร อี ไอ ที นักเรียนจะได้ลงมือออกแบบพัฒนาโครงสร้างหุ่นยนต์และเขียนโปรแกรมสั่งงานหุ่นยนต์ด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ ผู้เรียนจะได้ฝึกทักษะการสังเกต เรียนรู้จำนวน และตัวเลข รวมไปถึงการเปรียบเทียบตรรกะ เรียนรู้ทักษะการแก้ปัญหาในการสั่งหุ่นยนต์ทำภารกิจต่างๆ ที่ครูมอบหมาย ผู้เรียนจะได้ทักษะพื้นฐานทางวิศวกรรมผ่านการเขียนคำสั่งแบบบล็อกโค้ด ได้เรียนรู้ผ่านการเล่น ฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ และจะได้ประสบการณ์ พร้อมทั้งแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานจากการลงมือทำด้วยตนเอง
สิ่งที่เราทำมาตลอด คือการมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์การเรียนการสอนที่มีคุณภาพ เมื่อมองไปยังอนาคต โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป เราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต
Forward march.